ตอนเย็นเหมือนจะขายดีค่ะ แต่ทำไมมันเงียบขนาดนี้ไม่เข้าใจ เงียบจริงๆ
พ่อค้าแม่ค้าครับมีข่าวร้ายมาบอกอ่ะ เขาบอกว่าเศรษฐาจะอยู่ครบสี่ปีครับท่านผู้ชม <laughs> แม่ค้าครับตอนนี้แม่ค้านะ โอดโอ้โหเงียบมากเงียบมากเงียบจริงๆเนี่ยขายของขายร้านชำมาท่านผู้ชมอะ แม่ค้าโพสต์ลง ติ๊กต็อก นะบอกมันเงียบมากเงียบจริงๆเงียบสุดๆเงียบเงียบเงียบจะไม่รู้จะเงียบยังไงแล้วปกติตอนเย็นจะขายดีนะแต่นี่คือเงียบมากเงียบจริงๆโอ้ตายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ไม่ใช่แค่รายเดียวนะยังมีอีกเยอะนะครับใน ติ๊กต็อก อะนะ เออคือ โอ้โหสวยแล้วพี่น้องเอ้ยจะอยู่กันยังไงวะเศรษฐาบอกจะอยู่ครบสี่ปี <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตา <laughs> โอ้ยนี่ขนาดหกเดือนเจ็ดเดือนอยู่นี่มันยังเงียบขนาดนี้สี่ปีมันจะเงียบขนาดไหน <laughs> นะ ท่านผู้ชมเอ้ยน่าสงสารชีวิตแม่ค้าจริงๆนะครับเงียบต่อไปอย่างนี้อีกสี่ปีนี่ไม่รู้แม่ค้าก็จะกินแกบหรือกินอะไรนะนะตอนเนี้ย นะ เพราะ โอ้ สงสารแม่ค้า <laughs> โอ้ยเอานะครับสี่ปีก็สี่ปี แหมเราก็แหม นี่แค่หกเจ็ดเดือนก็ยังขนาดนี้สี่ปีมันจะขนาดไหน นโยบายเศรษฐาก็ไม่ได้มีเกี่ยวกับอะไรแม่ค้าประชาชนเลยนะ มีแต่เดินสายโปรโมทผ้าขม้าเดินสายซอฟต์พาวเวอร์นะครับ อะไรไปวันๆน่ะ อ่า นะ มันไม่ได้มีอะไรให้พ่อค้าแม่ค้าขายดีเลยอะลุงตู่ยังลุงตู่ก็ยังมีคนละครึ่งแกยังมีอะไรอย่างเงี้ยยังมีไทยเที่ยวไทยยังมีอะไรเงี้ยมันยังคอยกระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้าง แต่นี่คือไม่มีเลยอ่ะ อะ โอ้ยตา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 ยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับท่านผู้ชมเอ้ยดูเอาเองแล้วกัน นะ เออ สี่ปีคงต้องแบบประหยัดสุดๆอ่ะนะครับ เออใครประหยัดได้ประหยัดนะ ใครเอาตัวรอดได้เอาตัวรอดไปก่อนนะมีดองขายทองมีบ้านขายบ้านมีเอารถเอารถไปจำนำก่อนนะคือตอนนี้นะครับสิ้นหวังแล้วที่พี่น้องประชาชนเนอะสิ้นหวังแล้วว่าจะเปลี่ยนนายกไม่มีทางแล้วตอนนี้ โหวตผ่านงบผ่านอะไรไปเรียบร้อยแล้ว นะไอ้เงินดิจิตอลนี่ก็ไม่ได้แล้วนะ เออ ใครที่หวังเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับก็คงจะไม่ได้หรอกนะเขาคงจะปล่อยผ่านแบบเนียนๆไป เออ โอ้โห ตายตายตายพี่น้องเอ้ย ค้าขายเงียบขนาดนี้ใครไม่เชื่อลองไปพิมพ์ TikTok ดูครับ ไปพิมพ์ดูตลาดเงียบดูฮะ แล้วจะเห็นนะเยอะมาก อย่าว่าแต่ตลาดนี้เลยตลาดไทยตลาดอัยยาลาตลาดที่ค้าส่งผลไม้ก็ยังโอดโอยกันโอ้โหนั่งเซ็งนั่งเหงากัน นะครับ เออ แม่ นะทำใจครับอีกสี่ปีนะโอ้โหอีกหลายปีอีกสามปีนะเดี๋ยวค่อยเลือกใหม่ <laughs> เลือกตั้งคราวหน้าก็เลือกให้มันดีๆนะไม่ใช่เลือกเพื่อเพื่อไทยมาอีกนะเอาอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกอีกนะ เออยังไม่เข็ดใช่ไหม เออมีเกียรติมีกินมีศักดิ์ศรีอ่ะนะมีใช้อ่ะมีใช้มีเกียรติมีกินมีศักดิ์ศรีอ่ะนะ เลือกพรรคพีรพันธ์นั่นแหละเลือกพรรค หมอวรงค์นั่นน่ะ เออ นะครับเลือกให้มันดีๆนะอย่าไปเลือกพรรคเพื่อไทยอีกนะเออ ไม่เข็ดก็แล้วแต่นะตามใจนะพ่อค้าแม่ค้านะ <laughs> โอ้ถ้าพ่อค้าไม่แม่ค้าเลือกมาอีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วก็ตัวใครตัวมันเด้อนะก็เงียบกันสากระจายกันไปนะ โอ้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ